สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ มาที่ วัดชุมสายนะคะ ที่ บ้านกูด แต่นี้เราจะขึ้นไปดู เจดีย์ที่อยู่บนเขา เดี๋ยวไปดูเจดีย์กันค่ะ เจดีย์นี้สามารถขับรถ ขึ้นมาข้างบนนี้ได้เลยนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
Keep walking. Now, what's this big rock here supposed to symbolize?
I don't know.
Yeah, it's what's interesting. They've got this rock, nobody tells you anything about it.
นี่เป็นทางขึ้นเจดีย์นะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเจดีย์กัน
But look at the good news. It's all downhill when we go back.
ตอนเรามานี่มาตอนเที่ยงนะคะ แดดร้อนมาก ถ้ามาเช้าๆกับเย็นๆ ก็จะแดดไม่ร้อน We can go over there to see the ocean by that way.
Yeah, if we can get a good shot of the ocean, that'd be a thing to do. Because it's got to have a great shot of it. So. Oh, this is probably where you go to go down, honey, right?
No.
Yeah.
พระมหาธาตุเจดีย์
You told me that's the down.
ภักดีประกาศ
It was one way. Remember?
สวยมาก
You do go this way to go.
เจดีย์สวยมากค่ะ แต่ถ้าใครจะมานี่แนะนำให้มาตอน เย็นนะคะ โอ้ เรามองจากด้านบนนี้ลงไปก็ เห็นวิวทะเลเลยนะคะ สวยมาก ตรงนี้สามารถขึ้นไปตีกลองได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ตีระฆัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตีกลอง อากาศร้อนมากเลย อุ๊ย
Oh yeah.
แล้วเราจะขึ้นไปตีกลอง โอ้เหงื่อแตกโซกเลย
Stand here, you catch a breeze.
อ่าฮะโอ้ขึ้นมาบนนี้เห็นวิว โอ้สวยมาก
It's really pretty too, see that?
I think we stay over there.
No, that's north, honey.
No?
If the coast is this way, that has to be north. This has to be south. We're this way, honey.
We that way.
Yeah. Think about it.
I don't know.
The coast, when you stand on the coast, you're looking north and south. So if it's on that side, yeah, so yeah.
You think we stay this side?
This is on the way to Phuket. We're farther down, and that's up north.
ขึ้นมาบนนี้ลมเย็น โอ้ นี่กลองอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามกันก็เป็นระฆัง
Yourself. Can I ask a question? Why does the Buddha
หลังจากเราไปทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินกลับแล้วค่ะ อากาศร้อนมากเลยตอนกลางวัน ถ้ามาตอนเย็นนี่ อากาศจะเย็นสบายนะคะ แดดร่มลมตก เพราะวันนี้บนเขาลมก็จะพัดเย็นสบาย แต่นี่เรามาตอนกลางวันกัน แดดร้อนมาก แต่เจดีย์นี่สวยมากเลยนะคะ ขึ้นไปข้างหน้าข้างบนนั้นเป็นพระบรมสารีริกธาตุ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ